สวัสดีครับ วันนี้ผม มาเล่นแบบ ชุมทางทุ่งสงถึงชุมทางเขาชุมทองนะครับ ผมมาดูรถไฟนะครับ ว่า คนในแบบนี้กำลังขับรถไฟอยู่ไหม นะครับ ผมก็จะพาสำรวจแบบด้วยว่าแบบนี้ สวยไหม เอาเว้ย นี่จุดตัดแรกจุดตัดที่หนึ่งจุดตัดที่สองนะครับเนี่ยครับ อันนี้หนึ่งครับ อันนี้สองครับ นะครับ ก็ไปต่อเลยครับ สถานีนี่ก็เป็นสถานีสายใหญ่นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมครับ ถ้าอ่านไม่ถูกก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานนะครับ สะพานรถไฟนะครับ สะพานดำนะครับ ไปต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดตัดที่สามนะครับ จุดตัดทางรถไฟที่สามนะครับ เนี่ยครับ เราก็ไปต่อกันนะครับ เนี่ยครับ สถานีก็จะเป็นสถานีช่องเขานะครับ ช่องเขา ต่อไปก็จะเป็นอุโมงค์นะครับ อุโมงค์ช่องเขาครับ จังหวัดนคร ผมไม่ได้เล่นแบบนี้นานแล้วครับ เนี่ยสถานี หล่อไม่ก็ลั่นพี่บูนนะครับ นะครับ หล่องนี่หว่า หล่องนะครับ อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยครับต่อไปครับ ก็ตรงไปเรื่อยครับสถานีต่อไปน่าจะสถานีชุมทางเขาชุมทองนะครับ โห อันนี้แหลกมากๆเลยครับ เย็บ นี่ปลายทางนะครับ ไม่รู้จะอัปเดตไปต่อไหมนะครับ ชุมทางเขาชุมทองนะครับ เนี่ยครับคือที่สุดที่นี่นะครับ เนี่ยครับ ที่สุดแล้วนะครับ เนี่ยครับตรงนี้ครับ อนาคตน่าจะเป็นเลี้ยวอย่างนี้ครับ ไม่รู้ว่าพี่เต้จะสร้างไหมครับ คนสร้างชื่อ นี่ก็จะเรียนแบบนี้ครับ ตรงนี้ไปสถานีนครศรีธรรมราชนะครับ เนี่ยครับ แบบพี่เต้ ครับ เดี๋ยวก็จะพาไปดูรถไฟด้วยนะครับ ที่ ลงรถจักรนะครับ ลงรถจักรชุมทางทุ่งสงนะครับ อย่างแรกเราก็ต้องว้ามาก่อนนะครับเฮ้ย ครับ กดผิดเลยครับ ครับ ตรงนี้เป็น รถจักร คัสตอมหมายเลข 4212อันนี้จะเป็นคัสตอมหมายเลข4226นะครับ คืออันนี้ครับคันนี้ครับ นะครับ คันนี้ครับ คันนี้ครับ ไม่มีหมายเลขครับ ไม่รู้หมายเลขอะไร ไปเสกซ้ำเนี่ย ว่า อันนี้ก็เป็นฮิตาชิ อย่างเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้ทำนะครับ ผม กดกลับไปเหมือนเดิมไม่ได้ครับ ผมนะครับ หนึ่งครับ โอ้ย นะครับ นี่ครับฮิตาชิ หลายธงชาตินะครับ นี่ครับ ก็มีหวีดสองแบบนะครับ นี่ครับ แบบที่หนึ่งครับ และแบบที่สองครับ แค่นี้ครับ แล้วก็เราจะไปดูตรงนั้นต่อนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็น ชุด ตู้นะครับ แล้วก็บพหนะครับบพห เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นบพหนะครับ BFV นะครับ BVV นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตู้บทตทจุดบถึง2นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ ถึง ตรงนี้ก็จะเป็นตู้บตทจุดบถึง1นะครับ ผมก็จะไปดูภายในตู้ด้วยนะครับว่า ในตู้นั้นมีความแตกต่าง หรือว่าคันไหนสวยสุดนะครับ มาดูนะครับ มันมืดนะครับผมก็ต้องที่จะ เพิ่มแสงนะครับ เนี่ย อาจจะสว่างหน่อยครับ เนี่ย ตรงนี้ก็เป็น ที่นั่งนะครับกับทีวีตรงนี้ครับ ผมไม่รู้ว่า ตอนนี้ เริ่มใช้ลงหรือว่าไม่ได้ใช้ลง ตรงนี้ก็เป็น ประตูห้องน้ำครับ นี่ห้องน้ำครับ นี่ห้องน้ำครับ นี่ครับเอ้ยสว่างเกิน นี่ และตรงนี้ก็จะเป็น ห้อง คุณภาพทาง เรือ นะครับ เดี๋ยวก็เป็นห้องทำงานนะครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับ เพราะอยู่ในโรงแล้วมันมืด อันนี้ก็จะเป็น ตู้บตทความเร็ว โอ คุณภาพทาง เรือ ผมได้ไม่เห็นเลย ตู้ที่สองนะครับ ก็จะเป็นตู้นี้นะครับ อ้าวเว้ย ทำไมมันอยู่บนบาง เนี่ย ดูความแตกต่างกันนะครับ ก็เหมือนเดิมกับคันเมื่อกี้เลยครับ นะครับ เหมือนกันครับ แค่สีภายนอกไม่เหมือนกันนะครับ คันนั้นจะเป็นสี ไม่ใช่ คันนี้จะเป็นสีม่วงนะครับ ส่วนคันนี้ก็จะเป็น สี ฟ้าตัดสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็สีขาวนะครับ นี่ก็ตัดสี ม่วงขาว น้ำเงินนะครับ ผมไม่รู้ว่าใช่น้ำเงินนะ เพราะว่ามันมืดครับ สีม่วงครับ ไม่สีม่วง ต่อไปนะ ตรงนี้ก็เป็น น่าเป็นรถ หรือว่าเป็นรถพระที่นั่งนั่นแหละ ก็จะไปดูนะครับ ปกติผมไม่ค่อยศึกษาเรื่องรถไฟครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็เป็น ห้องทำงานครับ ผมไม่รู้ว่าใช่ไหม ครับ ถ้าผมพูดไม่ถูกก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำรถพระที่นั่งนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเบาะนั่งนะครับ โต๊ะเก้าอี้นั่งนะครับ กับโต๊ะนะครับ ตู้นี้อีกตู้หนึ่งก็จะน่าจะเหมือนกันเลยนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกันนะครับ โอ้ย เดี๋ยวก็จะไป ที่ใส่รถไฟครับ แต่มีบางคันผมเสกไม่ได้ครับ มันเสกได้แค่ในคอมครับ เพราะว่า มันแหลกหน่อยนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ผมไม่ค่อยดีแล้ว ผมใช้นานแล้ว โทรศัพท์รุ่นนี้นะครับ แหลกจัด ครับ ผมรู้แล้วแหลกเพราะอะไร ชัดเจน ครับ เดี๋ยวผมค่อยมาต่อ EP 2 นะครับ EP 2 วันนี้นะครับ บ๊ายบายนะครับ